ยอดเยี่ยมจริงๆทุกคนแบบว่าช่วยเหลือกันมาก มี พี่พี่เป็นคนอีสาน เรื่องหน้าทำอะไรล่ะภาคเหนือเปล่า พี่เป็นภาคคนภาคเหนือ <laughs> ก็ก็ก็เนี่ยก็ทั้งทีมงานด้วยทั้งเนี่ยทั้งลุงยีทั้งป้ากล้วยทั้งทุกคนทั้งเนี่ยเนี่ยในนี้ทั้งหมดเนี่ยน่ารักหมดทุกคนเลยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกับที่พี่คิดรับรองเลยว่าทุกคนคิดเหมือนกันเลยว่า มีความสุขมากเวลาที่มากองถ่ายกองนี้ ขอให้เจอกันที่เดียวกันเรื่องครับเย้
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านจริงๆขอบคุณ
ข้อยังข้อยังนี่
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ข้อยัง
เผาเผาเมามูเซอร์
ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกัน แต่แยกต้องแยกกันแล้วนะพรุ่งนี้ โอเค โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณ
ยอดยอดขอบคุณเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเจอกันเจอกันเจอกัน
ครับผม
ใจร้านนะที
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใครจับฉลากนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้เป็นรางวัลค่ะ
ดูแลสุขภาพดีๆนะ
ว่าจะได้เยอะ
โอ้ยทะเลาะกันไม่ทะเลาะใครแล้ว
ๆใครจับฉลากได้เลขหนึ่งคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจอกันครับพี่กบครับ
ขอบคุณครับ จอกันพอกัน
เรื่องหน้าเจอกัน
โอเค โอเค
อ่าพี่อีทแป๊บนึงเดี๋ยวเมียผมถ่ายรูป
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> นางเอกเรานางเอกเรา
อ่ะช่วงนี้ ใครที่จับฉลากไปแล้ว ใครที่จับฉลากไปแล้วดูเลขของตัวเองนะฮะดูเลขของตัวเองว่าใครจับได้อะไรนะ
เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
อย่างเนี่ย
ห้าห้าเดือนตอนนี้ตรงนี้สำคัญสุด
ปะกล้วยปะกล้วยเดี๋ยวก่อนตูมตามยังไม่โอนมันบอกมันยังไม่โอนเลย ตูมตามยังไม่โอน อ๋อคนละส่วนอ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ใครจับ